ป้าใช้เวลาหมักปุ๋ยตรงล็อกนี้ประมาณสักหกเดือนโดยประมาณแล้วนะคะ ทีนี้ป้าก็จะมาเก็บดินแล้วล่ะค่ะ ก่อนเก็บดินป้าก็ข้างบนนะคะ เขาจะพี่เขาจะเอาไอ้นี่ ผักบุ้ง มาวางไว้ข้างบน ป้าก็จะเก็บยอดผักบุ้งมาวางนี้ ล็อกนี้ก็คือก่อนตอนก่อนหน้านี้ป้าก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วนะ ป้าก็เลยจะเก็บข้างหน้าค่ะ เอ่อใบไม้ที่ยังไม่ย่อยสลายไปอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ ป้าก็จะกวาดกวาดกวาดแล้วก็จะเอาผักบุ้งที่เขาทิ้งเนี่ยค่ะ มาวางไว้ตรงนี้เพื่อที่ เอ่อจะเอา ดินที่ยังไม่ย่อยสลายกลบโคนเอาไว้ ป้าก็มีแนวคิดว่าจะเอาผักบุ้งอันนี้ไว้ต่อยอด แล้วก็จะอนุรักษ์เอาไว้ปลูกในสวนอีกนะคะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อพันธุ์ผักบุ้งใหม่นะคะ ตอนนี้ป้าก็เก็บมาถึงประมาณได้สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ในล็อกนี้ เวลาเดียวค่ะ ครึ่งวันป้าเก็บได้หลายถุงหลายกระสอบเลยนะคะนี่ ดินใบไม้หมักก็จะมีรวมๆนะคะ ก็ใบมะม่วงใบก้ามปูก็จะหลากหลายรวมๆกันเนี่ย ที่ป้าเก็บได้ป้าก็จะเนี่ยค่ะ มาหมักไว้ใต้ต้นตีนเป็ดค่ะ ต้นตีนเป็ดใบเขาก็จะร่วงหล่นลงมาใส่ตรงนี้ก็เวลาฝนตกมาก็จะมีความชื้นชื้นพอดี แล้วก็ในความชื้นก็จะมีต้นของลูกของตีนเป็ดก็จะงอกประมาณนี้ค่ะ งอกเยอะเลยค่ะ ป้าก็มีแนวคิดว่าจะเอาเขาเนี่ยค่ะ ไปปลูกใส่กระถางเอาไว้เผื่อใครอยากได้ก็จะให้เขาไป ดอกเขาก็สวยนะคะ ดอกตีนเป็ดสีขาวๆใบเขาก็สวยค่ะ ไปปลูกไว้ประดับก็ได้นะ สวยมาก แล้วทีนี้มะม่วงที่กินไม่กินแล้วก็เอาเม็ดมาทิ้งค่ะ ป้าก็จะเอาไปปลูกนะคะเนี่ยนี่ๆๆเห็นไหมคะ เวลาเอา อาอาหารเศษเหลือๆมาเทตรงนี้เขาก็จะงอกได้อย่างนี้ค่ะ ป้าก็จะแยกออกไป เอาไปไว้ปลูก เผื่อใครอยากได้เราก็ให้ ก็คือเพิ่มสีเขียวให้กับโลกเรา แล้วก็โลกของเราก็จะได้มี อ่า อากาศที่บริสุทธิ์ อากาศที่ดีแล้วก็ร่มรื่นนะคะ สวยป้าชอบแบบนี้ค่ะ ป้าชอบปลูก ชอบให้ ชอบแจก อะไรที่เป็นต้นไม้อะไรก็ได้ ถ้าใครชอบปลูกดูแลดี ป้าให้เลย ป้าอยากให้ อยากให้ไป เติมโลกช่วยโลกของเราให้เขียว ให้มีความร่มรื่น นกหนูหรือว่า กระรอกจะได้มีที่อยู่ที่อาศัยนะคะ อืม แล้วเราก็ได้ดินด้วย ใบไม้เราก็ไม่ต้องไปเผาทิ้งให้ เอ่อ มี มลพิษด้วยนะคะ ใบไม้ก็ทำประโยชน์ให้เราได้ ต้นไม้ก็ทำประโยชน์ให้เราได้ แล้วดี ดูสิคะนี่ประโยชน์ของเราก็คือ เราก็จะนำดินที่เราได้เนี่ยค่ะ ไปผสมกับ เปลือกไข่ ไปผสมกับปูนขาวเพื่อที่จะปรับสภาพดินนะคะ ดินนี่ก็มีแต่ใบไม้นะคะ ดินใบไม้เรียกว่าดินใบไม้ดีกว่าเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วิธีการเก็บป้าก็จะกวาดใบข้างหน้าหน้าออกมาใส่ ใส่เนี่ยค่ะ ใส่ปุ้งกี่นี้แล้วป้าก็จะเอาหน้าหน้าเขาไปเทแบบนี้ เอาไปเททับ โคนของผักบุ้งประมาณนี้นะคะ แล้วป้าก็จะไปเอาดินข้างล่างเนี่ย เอาไม้กวาด ใส่นี้ นะคะ กวาดรวมๆกันแบบนี้ค่ะ รวมๆ ก็จะมีน้องไส้เดือนเห็นไหมคะเนี่ยเยอะเลยก็ช่วย เราก็จะเก็บไส้เดือนไปใส่นี่อีก เก็บเก็บของเขาก่อน เราจะต้องมาทำกลางวันนะคะ เพราะทำกลางคืนไม่ได้ เราจะอนุรักษ์ไม่ได้น้องไม่ได้ เสร็จแล้วป้าจะเอาไปไว้ไหน เอาไปไว้เนี่ยค่ะ ที่พัก ที่พักแล้วเขาก็จะมาช่วยเรากินเศษอาหารต่อไปอีกนะคะ นี่คือหน้าที่เขาไม่ย่อยสลาย อันนี้ที่ย่อยสลายแล้วเราก็จะเก็บเอาไปปรุงดินแล้วก็จะ ผึ่งให้หมาดๆแล้วเราก็จะกรอกใส่ถุง ทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ไปทดลองทำดูค่ะ ป้าทำได้แล้วก็ เอ่อรู้สึกว่าผ่านจุดนี้มาได้ป้าก็รู้สึกภูมิใจ ได้ดินที่ป้าทำใช้เอง ได้ดินที่ป้าทำเพื่อนๆอยากซื้อป้าก็ก็ขาย แต่ถ้าใครไม่ไม่ซื้ออยากได้ป้าก็ให้ ง่ายๆ เราไม่ต้องไปลงทุนอะไร ลงทุนแค่ความรู้ของเราแค่นี้ ก็ง่ายๆ วิธีหมักก็คือเอาดินเอาใบไม้มาแล้วก็เอาขี้วัวมา อ่าทับเป็นชั้นๆชั้นๆแล้วเราก็รดน้ำบ้างไม่รดบ้าง แล้วแต่มีจังหวะก็รดไม่มีจังหวะก็ไม่รดใช้เวลานานก็คือหกเดือนถ้าอยากจะได้ เอ่อดินใบไม้ใช้เร็วก็คือสามเดือนก็ต้องเอาขี้วัวเป็นชั้นๆแล้วก็รดน้ำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็กลับกองนะคะง่ายๆ ก็ไม่ยากถ้าเกิดว่าอยากได้เร็วกว่านั้นก็คือมีกากน้ำตาลมี เอ่อ เขาเรียกว่าจุลินทรีย์ อี เอ็ม มาราดรด มันง่ายมาก ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้อง ไม่มีเราก็เอาแค่ขี้วัว ในขี้วัวก็จะมีจุลินทรีย์ทำงานให้เราได้อยู่แล้วนะคะ ทำแบบนี้จะง่ายมาก ถ้าเราไม่ต้องไปคิดว่าโอ๊ยต้องอะไรผสมบ้าง จะต้องมีส่วนผสมอะไรบ้าง มันยากไหมทำง่ายๆก่อน มีใบไม้ก่อน มีขี้วัวก่อน จุลินทรีย์อยู่ในขี้วัวมีพอใช้ได้อยู่แล้วในขี้วัว พอมีขี้วัวปุ๊บจะมี เอ่อตัวด้วง จะมีตัวไส้เดือนมาช่วยเรากัดกิน ใบไม้เศษอาหารอยู่แล้ว ไม่ต้องคิดเยอะทำเลยค่ะ ลงมือทำเลยทั้งๆที่เรายังไม่พร้อมที่จะมีอะไรนี่แหละค่ะหนึ่งเลยเก็บใบไม้สองเลยมีขี้วัวจัดการได้ ไม่มีขี้วัวก็ขี้ไก่ขี้หมูอะไรก็ได้ค่ะ ลองทดลองทำดูตั้งแต่แรกๆก่อนแล้วเราจะค่อยๆรู้ไปนะคะ ก็ขอบคุณมากที่คอยให้กำลังใจป้ารองนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ